สวัสดีค่ะรถพง่วงพร้อมออกขายแล้วนะคะมื่อเช้าตีห้านะคะรถพพวงออกขายคุณหน,นุนหน่อยนะคะแถวราดกระบังกิงแก้วนะคะกิงแก้วราดกระบังขอบคุณมากมายจ้าขอบคุณมากมากขอกําลังใจหน่อยเพื่อนๆขอกำลังใจหน่อยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะที่เป็นกำลังใจให้ผักพุ่มพวงมีหลายอันหลอย่างนะคะมีหลายอันหลอย่างมีหอมแขกหอมแดงมีกระเทียมหอมใหญ่นะคะผักกาดขาวกรัมปีแตงล้านแตงกวามะเขือเปราะมะเขือยาวหน่อไม้หวานหน่อไม้สด มีอะไรหลายอย่างค่ะนี้ก็แตงร้านแตงกวานะคะมีแตงแตงกวาแตงร้านอยู่ข้างล่างกาา็มาเขือเปลาะมาเขือยาวนะคะมีหน่อไม้หวานใครอยากแกงก็มาเลยค่ะมาเลยในรจำลองเห็นแล้วก็อยากกินแกงหน่อไม้ เดือดงว้แกงอยู่เนี่ย <c oughs> ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะขอบคุณมากมากค่ะเเยอะแยะอลังการงาน <c oughs> นี่ตัวฝักยาวนะคะมัดละสิบบาทนเนี่ยมัดเปลอเบอร์เตอร์อะเ,ะเ,เนี่ยสิบบาทใหญ่มากขายถูกแล้วก็ฝักอีกา ักลิ้นฟ้านะคะคนอีสานเรียกลิ้นฟ้า <c oughs> อากาศขาวมีหลายอะไรอย่างนะคะรถพุ่มพวงพ <c oughs> ุ่มพวงพร้อมออกขายแล้วจ้าขอบคุณนะคะเพื่อนๆขอบคุณทุกกำลังใจนะคะขอบคุณมากๆค่ะ <c oughs> ตรงนี้ว่างนี่ไม้มัดถั่วถั่วย,ยังไม่ขึ้นมามัดเลย มัดยังไม่หมดเดี๋ยวก็มามัดอีกตอนจะออกก็เอามามัดอีกนะคะขอบคุณมากมายค่ะขอบคุณทุกกำลังใจค่ะหาคนเห็นเออพี่น้องเลยหลายอย่างหลายอย่างจ้าเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะเป็นกำลังใจให้ด้วย ก็เห็นเด้อพี่น้องเลยพ่อยากกินน้องใหม่เด้อเด้อโอ้ยยังจะลองดึงดได้บ่เนี่ยแม่ดึงได้บอพี่น้องเลยมันต้องสองมือเหนียวมือเดียวดึงไม่ลงดึงไม่ออกมันแน่นเดี๋ยวมาสองมือเลยเหนียวเลย <c oughs> ขอบคุณนะคะขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ เอาถ่ายภาพทางไกลให้ดู <c oughs> ความยาวของรถรถตอนเดียวซื้อมาขายของโดยเฉพาะนะคะกํากำลังใจให้ด้วยคะ่ะเพืเ่อนๆขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องปองไปไม่ <c oughs> อยากกินนอหอดบานแต่เสียห้เป็นของฝากเด้อพี่น้องเด้อจะให้เป็นของฝากนะคะ คนเดนย่ายจมล่องกับมี่ตะผักกับพี่น้องสเปยเายังละเนาะอยู่กับผักท่ายิบกางขึ้นเด้พี่น้องกำลังสิบหกทุ่มเลย <c oughs> โอ้ย <c oughs> ขอโทษขออภัยกำลังจะหกทุ่มแล้วคะ่ะกำลังจะหกทุ่มแล้วเนี่ยเปิดไฟไทายขอบคุณนะคะขอบคุณทุกกำลังใจคะ่ะ เสียงก็แหบแห้งน้องเลย้ยขอบคุณมากมายจ้ะ <c oughs> ขอบคุณมากมายไก่กองนะคะกินบักเขียก็อยากกินซูบักเขีย น้าใหม่ก็อยากกินแกงน้าใหม่พี่น่ดึงแล้วจ้าดึงแล้วดึงแล้วนะคะออดึงแล้วค่ะสองถุงก็พอแจงมากจะไม่อร่อย ยานั่งกับหลายเด้อพี่น้องไอ้บ้านแย่จำลองไาอยาก,กมาเด้อหลายพอดยานัาง่งไม้เสื่อกำลังเขียวสะอุ้มขึ้นมีฟักลินฟ้าฟักอีก,กาลินฟ้าบ้านหานาวเออลินฟ้ามาได้เหลี่ยฟักอีก,กาเด้อพี่น้องออันนี้ทัวฟักเาวามาละสิบบาทนงสมัดมใหญ่เลยพี่น้องสิบาทสิบาทซื้อซื้อขายซื้อซื้อแพงขายแพงพี่น้อง ซื้อเลยเถอะห้ากิโลหมัดหนึ่งห้ากิโลยี่สิบบาทสามสิบบาทเลซายหลายลูกค้าได้กินถึกถึกพีน้องให้เลือกลูกค้าได้กินหลายหลายเป็นต้นเพิ่นเงินก็นหายยาก ขอบคุณหลายๆเด้ยค่ะทขอบคุณดูก็ร้องใจขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะใครเห็นแล้วก็กดไลค์กดแจให้ยาย,จ,ยาจำลองหน่อยนะคะกำลังใจให้ด้วยคลิปยาว8นาทีพี่น้องต้องเสียเวลาได้ถ่ายคลิปัวสิไรแต่ละคลิป ขอบคุณมากมากค่ะขอบคุณเรามากโอ้เก่งกับมัดบ่าไรเด้อพี่น้องเฮียสายเฮียสายมาหลดโยดเย็ดมัดบ่เป็นเพราะเก่งอันนี้เขาเป็นเสี้ยนแล้วเนี่ยมัดมาแต่เนน้อยอันพวกต่างสัตว์เขามัดมาแต่เนน้อย โอ้ยปากหากูตื่นตกใจโอ้ยมันเด้อกว่านี่โอ้ยขอโทษเด้อพี่น้องเอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ยเด็กน้อยแล่นออกมาหลานยังมัท่านนอนเล่นออกมาย่อนใหญ่ใหญ่ยากกระตกใหญ่นาะกลางคืนเนาะขอโทษเลยละโอ้ยหลานก็ได้